อาม่า เฉลยแล้ว ทำไมผู้สูงอายุถึงส่งภาพสวัสดียามเช้ารู้เหตุผลแล้วจะร้องไห้ นับว่าเป็นอีกหนึ่งหัวข้อที่มักจะถูกหยิบยกขึ้นมาพูดถึงอยู่บ่อยๆสำหรับการส่งภาพ สวัสดี หรือคำอวยพรหมคน จากคุณพ่อคุณแม่รวมถึงญาติญาติผู้สูงอายุในช่วงเช้าตรู่ของทุกวัน จนผู้รับข้อความหลายคนอดที่จะสงสัยและตั้งคำถามไม่ได้ว่าอะไรคือเหตุผลแท้จริงที่ทำให้ผู้หลักผู้ใหญ่ยังคงส่งแชทเหล่านี้มาถึงลูกหลานแม้ว่าในบางครั้งท่านจะไม่ได้รับข้อความตอบกลับใดๆล่าสุดอาม่าหรือยายแต๋วอุษานักแสดงรุ่นใหญ่จากภาพยนตร์เรียกน้ำตาหลานม่าได้ออกมาให้คำตอบเกี่ยวกับประเด็นนี้ผ่านมุมมองความคิดของตัวเองในฐานะที่เป็นอีกคนหนึ่งซึ่งมักจะส่งทั้งภาพถ่ายและข้อความไปทักทายลูกหลานยามเช้าอยู่บ่อยๆ ต้องบอกกับเพื่อนบอกทุกคนบอกว่าบางทีเราส่งเพื่อนบางคนเขาบอกว่าเขารำคาญแต่เราก็บอกกับเขาไปว่าที่ส่งนี่ไม่ใช่เพื่ออะไรหรอก แต่เพื่อให้รู้ว่าเรายังมีชีวิตอยู่ให้รู้ว่าเรายังคิดถึงเขาและเรายังมีชีวิตอยู่สักวันหนึ่งที่เราไม่ส่งก็คือเราไม่อยู่แล้วคนแก่ไม่มีอะไรมากหรอก คิดถึงลูกหลานอย่างเดียว ขอบคุณข้อมูลจากรายการรอบวัน 2024 วัน 31